วัดแก้วโกรวาราม พื้นที่ของวัดแก้วนั้นก็แบ่งเป็น3ส่วน ส่วนแรกคือเขตพุทธาวาส ส่วนที่2เขตสังฆาวาส ส่วนที่3นั้นก็คือเขตจัดหาประโยชน์ วันนี้พื้นที่ด้านล่างนี้เป็นพื้นที่ 47 ไร่ ได้ดำเนินการจัดหาประโยชน์โดยสร้างเป็นอาคารพาณิชย์มากกว่า 600 อาคาร ที่เราได้มาอยู่ณเวลานี้นั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ ในโครงการนั้นต้องมีโรงภาพยนตร์ ต้องมีศูนย์การค้าและต้องมีโรงแรม มาถึงช่วงเวลาที่เราตัดสินใจว่าจะต้องมีการสร้างโรงแรมขึ้นในตัวเมืองนั้น เราก็คิดว่าเราจะสร้างอย่างไร สร้างโรงแรมแบบไหน ในตระกูลในส่วนของเด็กๆนะครับลูกหลานนั้นก็ได้เห็นนะครับว่า วันนี้กระบี่เป็นเมืองศิลปะ เพราะการสร้างโรงแรมนั้นต้องให้เข้ากับเมืองศิลปะ จึงได้มองไปที่บลูมังกี้ เมื่อมองไปที่บลูมังกี้แล้ว เราก็เห็นว่าอย่างนี้ ในพื้นที่ตรงนี้นั้นมีเนื้อที่1ไร่เศษ อยู่หน้าตลาดซิตี้อยู่ใกล้กับสี่แยกมนุษย์โบราณอยู่ใกล้กับสี่แยกเสือเขี้ยวดาบอยู่ใกล้กับตลาดปูดำถนนคนเดิน ห้างสรรพสินค้าอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นใจกลาง เมื่อมีการตัดสินใจว่าจะสร้างโรงแรมบลูมังกี้แล้ว ก็ได้มีการออกแบบและได้มีการก่อสร้างมาจนถึงเวลานี้นั้น14 เดือน บัดนี้โรงแรม Blu Monkey Hub and Hotel Krabi Town นั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของเมืองศิลปะนั้นเราบอกว่ามันเป็นความสวยงาม เป็นเรื่องราวที่เราเอาภาพต่างๆประวัติศาสตร์ต่างๆเอามาร้อยเรียงกัน เพื่อให้เป็นสตอรี่ วันนี้เราจะเห็นได้ว่าสี่แยกมนุษย์โบราณนั้นเกี่ยวข้องกับมนุษย์โบราณเกี่ยวข้องกับลิงนั้นบลูมังกี้นั้นก็เกี่ยวข้องกับลิงโดยตรง แต่วันนี้นั้นเมื่อเข้ามาที่นี่แล้วครับเราจะเห็นความแปลกใหม่ จะเห็นภาพของลิง แล้วก็มีสีเหลืองมีสีดำ เรียกว่าลิงพาดกลอน ไม่ใช่เสือพาดกลอน แต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งก็คือสี่แยกเสือเขี้ยวดาบซึ่งเกี่ยวโยงกับเสือที่มีมากที่สุดนะครับในตลาดนี่มีเสือโคร่งนะครับหรือเสือลายพาดกลอนเต็มไปหมดก็เอาสองเรื่องนี้มาผูกโยงกันว่าลิงเสือ ลายพาดกลอนเอามาบวกกันก็กลายเป็น ลิงพาดกลอน เพราะฉะนั้นวันนี้เราเข้ามาที่นี่ครับ ก็จะเห็นความแปลกใหม่ว่าตั้งแต่ก้าวแรกเข้ามานั้น เราจะเห็นป้ายชื่อของ บลูมังกี้อยู่ทางด้านของขวามือของโรงแรม และเราจะเห็นโรงแรมซึ่งมีความสูง 7 ชั้น มีห้องทั้งหมด 58 ห้อง อยู่ตรงกลางและมีภาพของลิงที่อยู่เป็นโลโก้อยู่ข้างบน เมื่อเข้ามาแล้ว เราก็จะเห็นว่าด้านซ้ายมือแรกถึงนั้นนะครับ ก็จะเป็นห้องอาหารห้องจัดเลี้ยง พอเข้ามาก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่จะเป็นการให้การบริการแก่ผู้ที่มาเยือนผู้ที่มาพักที่นี่ เมื่อเราออกไปข้างนอก เราก็จะเห็นโรงแรมนี้นั้นได้เตรียมห้องน้ำให้ทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีและคนพิการ ในส่วนของด้านหลังเข้าไปแล้วนั้น เราบอกว่ากระบี่นั้นเป็นเมืองสุขภาพ เราบอกต้องมีที่ออกกำลังกายเล็กๆครับ ก็มีสถานที่ที่เป็นเครื่องให้ออกกำลังกาย ทั้งปั่นจักรยานแล้วก็เป็นลู่วิ่งนะครับออกมาข้างนอกเราเลี้ยวซ้าย ก็จะเป็นห้องที่เตรียมไว้สำหรับคนที่มาแล้วมาพักหลายวัน ต้องการที่จะซักเสื้อผ้า ก็มีทั้งเครื่องซักผ้า มีเครื่องอบ แล้วก็มีเตารีด เมื่อเราออกไปจากตรงนั้นแล้วครับ เราก็จะเห็นว่าภาพที่เห็นนั้นคือสระว่ายน้ำที่มีความงดงามครับสีสันต่างๆ ทั้งของเด็กของผู้ใหญ่ และที่สำคัญครับ แต่มีภาพวาดที่เป็นรูปของลิงนั้นมีหลายอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นลิงถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นลิงขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าลิงปีนหน้าผาลิงไปเที่ยววัดถ้ำเสือต่างๆ มากมายครับ และจุดเด่นนั้นก็คือลิงที่หิ้วสัญญาณจราจรหรือมนุษย์โบราณนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นั้นก็เป็นจุดที่สำคัญที่จะให้เห็นว่านี่คือศิลปะเรื่องราวต่างๆ ที่จะมาเล่าเรื่องของเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ให้ฟัง ทุกคนที่มาทำธุรกิจที่กระบี่นั้น สิ่งสำคัญนั้นมีสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม ที่เราบอกว่ากระบี่นั้นต้องเป็นเมือง Green City โรงแรม Blu Monkey Hub and Hotel Krabi Town นั้น เราก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกัน เป็นโรงแรมสีเขียว ซึ่งวันนี้ใครมาพักที่นี่ครับ ก็จะมีของที่ระลึกติดตัวไปก็คือถุงที่ใช้สำหรับการแยกขยะ เพื่อเป็นการแยกขยะที่ถูกต้อง และก็สามารถที่จะนำไปกำจัดนั้นได้อย่างถูกต้อง ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญครับ ที่นี่มีอะไรบ้างสำหรับที่จะรองรับท่านทั้งหลายห้องพักครับ เรามีห้องพักอยู่ทั้ง 4 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ครับ ห้องซิงเกิลก็คือห้องเดี่ยว ก็จะมีเตียงเดี่ยวครับ ก็นอนคนเดียวนะครับ แยกเป็น 2 เตียง ห้องที่ 2 นั้นก็จะเป็นห้องเตียงคู่หรือห้อง double นะครับ ก็คือนอน 2 คนติดชิดกัน อีกห้องที่ 3 นั้นก็จะเป็นห้อง triple ก็คือ 3 เตียงครับวางไว้ 3 เตียง และห้องสำคัญคือห้องสูทครับจะเป็นห้องครอบครัว ซึ่งจะเป็นห้องเตียงใหญ่เลยครับและจะมีเตียง2ชั้นสำหรับเด็ก ลูกๆที่พามา และก็จะมีอ่างน้ำ มีไม่กี่ห้องครับที่เป็นยากุซี่ นั่นก็คือสิ่งที่เตรียมไว้ให้การต้อนรับ เขาบอกว่าท่านนอนที่นี่แล้วนั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่า มันมีที่นอนนั้นบอกว่าที่นอนดูดวิญญาณ แล้วก็มีหมอนนะครับใบใหญ่ใบโตเลยครับ นอนแล้วก็นุ่มครับหลับสบายหลายคนก็ถามว่าทำไมต้องหมอนใหญ่ขนาดนี้ บอกว่าแน่นอนครับ ถ้าลิงนั้นเนี่ยซน ลิงนั้นซนแน่นอนแต่ถ้าว่าหมอนใบใหญ่ขนาดนี้แล้วลิงนอนนั้นหลับสบายครับลิงไม่ซนแล้ว หลายคนบอกว่าแล้วถ้าจะซื้อได้ไหมที่นี่เขามีให้จำหน่ายนะครับ เมื่อเราลงมาแล้วครับข้างล่างนั้นก็จะมีลิฟต์นะครับที่ให้เราขึ้นลงได้โรงแรมนี้มี7ชั้นมีทั้งหมด58ห้อง และนอกจาก58ห้องแล้วนั้นเนี่ยครับมันก็ยังมีส่วนที่เป็นความปลอดภัยก็มีทั้งเครื่อง มือเครื่องใช้และเครื่องดับเพลิงแล้วก็มีบันไดที่จะสามารถลงมาได้มีลิฟต์ขึ้นไป7ชั้นมีบันไดลงมาทั้ง7ชั้นอันนี้คือเป็นการเตรียมไว้สำหรับ การความปลอดภัยในการที่จะหนีนะเรื่องไฟเรื่องอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นครับก็มีสินค้าที่ระลึก ทั้งเสื้อทั้งหมวกทั้งร่มที่มีตราสัญลักษณ์ก็คือ ลิงนะครับหรือว่ามังกี้นั่นเอง นอกจากนั้นแล้วครับที่นี่เราก็ยังมีพนักงานให้การต้อนรับ ที่มี หน้ายิ้มแย้มแจ่มใส มีความเป็นไมตรีเป็นมิตรนะครับที่จะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีพร้อมทั้งให้ข้อมูลข่าวสารผมเชื่อว่าโรงแรมแห่งนี้นั้น Blu Monkey Hub and Hotel Krabi Town นั้นเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นเรื่องของห้องรับแขกที่จะคอยให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ที่มาจากต่างประเทศมาจากในประเทศหรือว่ามาจากในท้องถิ่นของเราครับอยากจะมาพักผ่อนอยากจะเปลี่ยนอิริยาบถครับก็สามารถมาพักได้ที่นี่ และความสะดวกสบายนั้น ด้านหน้าก็จะมีตลาดซิตี้มีทั้งผลไม้มีทั้งอาหารมีเครื่องดื่มพร้อมถ้าจะเดินไปก็ใกล้ๆนะครับตลาดปูดำมีทุกวันหรือถนนคนเดินก็มีศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจะไปตลาดสดก็ไม่ไกลครับ และแหล่งท่องเที่ยวต่างๆท่านอยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นใจกลางของเมืองกระบี่ทีเดียว ท่านมาจากสนามบินก็ระยะทางเพียงแค่13 กิโลเมตร ท่านจะไปเขาอาบน้ำก็นั่งเรือข้างหน้าได้นะครับมีเรือหัวโทงคอยให้การบริการ ท่านจะไปถ่ายนก ที่คลองลุที่เกาะกลางซึ่งมีนกน้ำเนี่ยนะครับอีกไม่กี่วันก็จะมาเป็นพันๆตัวครับเต็มหาดไปหมดเลย และก็เมื่อท่านไปที่เกาะกลางแล้ว ท่านจะเห็น ทางชุมชนนั้นนะครับมีความเป็นอยู่ที่ยังเป็นชนบทและเป็นสังคมของมุสลิม ที่นั่นก็เป็นที่ที่มีความพร้อมเราจะไปเห็นบรรยากาศของ กระบี่ในอดีตนั้นผสมผสานกับกระบี่ในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านอยู่ในเมืองนั้นก็ถือว่าเป็นที่ที่มีความเจริญ แต่ถ้านั่งเรือข้ามไปใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาที ท่านจะไปถึงเกาะกลาง บรรยากาศนั้นแตกต่างโดยสิ้นเชิง ท่านจะไม่เห็นตึกสูง ท่านจะเห็นเพียงอาคารบ้านเรือนนั้นมีเพียงแค่ชั้นเดียวนะครับบางครั้งชั้นครึ่ง แล้วก็ยังเป็นสังคมชนบทที่น่าอยู่น่าอาศัย แล้วก็มีความเป็นมิตรพร้อมให้การต้อนรับทุกท่าน อาหารการกินถูกมากครับ ท่านจะไปกินโรตีจะไปปั่นจักรยาน มันมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ท่านจะไปดูกระชังปลาหรือว่าท่านจะไป ทานอาหารซีฟู้ดที่นั่นก็มีไว้บริการทีเดียว วันนี้กระบี่ของเรานั้นพร้อมแล้วครับ ที่จะให้บริการแก่พี่น้องประชาชน ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของห้องรับแขก ที่เป็นโรงแรมที่ดีๆสักโรงหนึ่งในเขตเมือง ที่เป็นโรงแรมศิลปะ ให้คนนั้นมานอนและมาถ่ายภาพได้ วันนี้ครับ ถ้าท่านอยากจะสัมผัสบรรยากาศที่นี่ ท่านมีเพื่อน ท่านมีญาตินะครับ ขอความกรุณาช่วยกันครับ แนะนำมาที่นี่ แต่ว่าถ้าท่านไม่มาที่นี่ครับ ถือว่าท่านมาไม่ถึงกระบี่อีกอย่างหนึ่ง มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่กันนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามโกเงาเล่าเรื่อง Facebook กีรติศักดิ์ภูเก้าล้วน แล้วท่านจะพบกับสิ่งที่ดีว่าวันนี้ โรงแรมที่นี่ Blu Monkey Hub and Hotel Krabi Town ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับ ที่จะพร้อม ให้การต้อนรับกับทุกท่านด้วยความรักด้วยความขอบคุณครับ ขอบคุณครับ